อ๋อปวดท้องโอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม เหนื่อยมากเลยอ่ะและวันนี้ของที่พี่ไบค์จะนำมารีวิวกันนั่นก็คือตัวนี้เลยนี่อันนี้คลอดออกมาเองเลยนะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ก็คือ Poopsie Slime นะฮะหรือเรียกว่า Cutie Tutti คือมันคือ Poopsie Slime แต่ว่าซีรีส์นี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่โก
คอลเลกชัน
คอลเลกชันนี้แบบนี้ลายนี้เขาเรียกว่า
ลายนี้ลายนี้
Cutie Tutti นะซึ่งจริงๆแล้ว Poopsie Slime เนี่ยเขายังมีอีกหลากหลายไซส์ยังมีอีกหลากหลายแบบเลยใช่ไหมพี่โก
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะรีวิวกันให้ครบทุกแบบเลยใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
อ่ะ
แต่ไม่ใช่วันนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าในอาทิตย์หน้าเรามีกำหนดที่จะลงมากกว่านี้
ฮะ
ทุกแบบ
เฮ้ยเฮ้ย คือวันนี้เราจะได้แกะหมดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าอาทิตย์หน้า
โอ้ก็อยากแกะหมดเลยอ่ะ
โอ้ยมี2ซองแน่
วันนี้อ่ะงั้นวันนี้เราจะแกะตัวนี้งั้นหมายความ
เราจะให้พี่ใบเลือกแค่1ซองครับ
ใจร้ายอ่ะน้องๆดูพี่โกแกล้งพี่ตลอดเลยอ่ะ
เอาสีอะไร
มีสีน้ำเงินกับสีมีสีฟ้ากับสีเขียวให้น้องพิมพ์มาดีกว่านับ1 2 3เขียว
และอันนี้จะไม่โชว์น้องๆก่อนใช่ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ใช่หรือว่าจะโชว์ก่อน
ก็บอกคร่าวๆ
ก็จะมีตัวนี้นะฮะตัวนี้เลย Cutie Tutti นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Sparkly Glitter นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย Magically Poop Slime เป็นตัว Surprise Unicorn นะฮะซึ่งน่ารักทุกตัวเลยเฮ้ย เอ้า
หมดเวลาแล้ว
อะไรอะยังไม่ทันได้รีวิวอะไรเลยยังไม่ทันได้บอกเลยว่าอะไรคืออะไรยังไงอะงงมาก
เอาไว้ดูอาทิตย์หน้าเลยทีเดียว
โหเพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามเนี่ยกดไว้เลยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเลยเนาะอ่ะวันนี้นะฮะนี่เราจะมารีวิวตัวนี้ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นเหมือนสลามนะครับเรียกว่าสลามอเมริกาได้ไหมเพราะว่าเป็นของแบรนด์อเมริกาพี่โก
ครับแต่ว่าดูจากรีวิวต่างชาติหลายๆคนดูจากเนื้อที่เขาจับนะก็คล้ายๆนะ
เขาบอกว่านะครับมีตัว figure ให้สะสมที่เป็น Cutie Tooties เนี่ยกว่า 25 แบบและก็มีนี่ตัวสลามนะครับให้ลุ้นมากกว่า 20 แบบพี่โก
ครับ
หมายความว่าตัวสลามก็จะมีหลายแบบด้วยนะ อันนี้เ
มีหลายแบบยังไงเขามีบอกไว้บ้างไหม
ป็น collect อะไรเนี่ย collect the อันนี้เป็นซีรีส์ one แน่เลย one rainbow นี่ไง
อืม
ข้างหลังเขาก็จะบอกนะครับว่าเนื้อมีทั้งหมด 4 เนื้อพี่โก
ครับ
มีเนื้อ crunch ก็คือจะเป็นแบบมีข้าวพอง
เม็ดโฟมใช่ไหม
<laughs> มีข้าวพอง
ข้าวพอง
นะฮะ แล้วก็มีแบบว่า bouncy นะฮะ น่าจะเป็นมุกมุกเนาะอันนี้
ครับ
แล้วก็มีแบบ water ก็คือเป็นเนื้อเป็นน้ำเป็นเหมือนน้ำลายเอเลี่ยน
อ่า
แล้วก็จะมีแบบเป็นเนื้ออะไรอันเนี้ย marshmallow คือน่าจะเป็นสีขุ่นๆหรือเปล่า
เราว่านะ feel คล้ายๆอันเนี้ยพี่ไบร์ท
อะไรอ่ะ
ไอเนื้อ water น่าจะเป็นแบบว่าสลาวกะสลามสลาม
อ่ะ
สลามกาวน้ำใส
อ๋อ
ส่วนเนื้ออีกเนื้อหนึ่งน่าจะเป็นแบบสลามที่เป็นกาวลาเท็กซ์
อ่าฮ่านะฮะ
อ่า
แต่ว่าสีซองอะไรเงี้ยสวยมากเลย มีความเป็นสีรุ้งด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรามาแกะจากข้างล่างนี้ หุย พี่โก
อะไรครับ
เห็นชื่อโลโก้บริษัท MGA
ใช่
คือบริษัทเดียวกับลูกสาวเรานั่นเองนะฮะ ตัว LOL <laughs> อ่ะ แกะเลยเขาบอกให้แกะข้างล่างนี้แหละพี่โก
ครับผม
นี่ไง อ๋อ ก็หมายความว่าซองเนี่ย สามารถเก็บกลับมาเล่นได้สิ
ซองเป็นยังไงเอ่ย
ฟึบ
เป็นกาวเหรอ
ก็คือเขาติดเหมือนเป็นในเนี้ยตัวให้ฉีกอะครับ
เหมือนเทปกาวซีดีใช่ไหม่
ใช เฮ้ย อย่า ว้ายขี้ <laughs> เป็นอุนจิ
พูดให้เพราะหน่อย
โอเค ไม่พูดอุจจาระ <laughs> เอาไง เอาคำว่าอะไรดีอ่ะ
เอาอุนจิแล้วกันดูน่ารักดี
อ่ะโอเค น้องๆ เอาอุนจิแล้วกัน รีวิววันนี้พี่ไบค์คิดอยู่นานมากเลยว่าพี่ไบค์จะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรดี <laughs> แต่ปุ๊บซี่มันก็คืออึอะเนาะ เอาอุนจิอะเนาะ
อ่ะอุนจิ
อือหือหรือว่าเราจะมีศัพท์เฉพาะของพวกเรากันดีไหม อ๋อ
ว่า
เป็นอะไรดี
ยูนิคอร์นท้องเสีย
อุดอิด อุดอิด อุดอุดอูอูอืออือ
พอ
<laughs> ให้น้องๆพิมพ์แล้วกันนะฮะว่าจะเรียกเขาว่าอะไรดี เปิดมาในซองนะครับโอ้โห มีมากมายหลายอันมาก ก็จะมีตัวอุดอีดอุดอุดนะฮะ มีตัวอุนจินะครับ แล้วก็มีตัว correctible นะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็น คู่มือไหมพี่โก อ๋อ เป็นคู่มือการทำสลามนั่นเองครับ นี่เขาก็จะมีบอก
เขามีหลายภาษาไง
วิธีการเล่นนะฮะ อุ้ย มีแบบว่า อันนี้ให้ตัดออกเหรอ
ใช
มี่ให้ตัด 2 ดึงจุก 3 บีบนะฮะ 4 ก็รู้ว่าอันนี้เป็นอะไร
ครับ
ตัวสลามเป็นอะไร แล้วก็ตัว figure เป็นยังไง
อ่า
แล้วก็สามารถนำตัวสลามเก็บกลับเข้าไปได้ด้วย
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัดดีไหม
ใช่ เราจะดึงออกมาดีกว่านะครับ
เพราะถ้าเกิดเราตัดสลามก็จะไม่สามารถเข้ากลับอยู่ได้ใช่
อันนี้ก็จะเป็นอุนจิสีเขียวนะครับ ซึ่งรูปทรงเขาก็จะเป็นแบบอุนจิเลย แต่เขาจะมีหูนะครับ แล้วก็มีตาเปรี้ยวๆ ตานี่ก็จะมีคิราคิราเป็นประกาย แล้วก็ตัวเนี่ยจะเป็น glitter สีเขียว วิ่ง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 แบบนี้เลยนะฮะ เนื้อก็อุ้ย แอบมีความเป็นสกุชชี่
มันเป็นสกุชชี่เพราะสลามด้านในใช่ไหม
ใช่ดูดิ แล้วแบบ slow มาก
ขอสัมผัส
นี่ไงดูดิ คือแบบเป็นเนื้อสกุชชี่เลยอะ
ใช่ใช่
แล้วแบบ slow มากเพราะว่าสลามอยู่ด้านในถูกไหม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัด
เราจะไม่ตัด
ถ้าเราตัดปุ๊บลมมันจะเข้าไง
งั้นเราดึงด้านล่างดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ดึงมาเลยนะครับ
ไม่เอาสติกเกอร์ออกก่อนเหรอสติกเกอร์เขียนว่าอะไรอ่ะ
เขาเขียนว่าอะไรไม่รู้ว่าอันตรายห้ามกิน
โอเค ห้ามกินนะครับน้อง
อย่ากิน ห้ามกินนะครับน้องๆกินไม่ได้นะครับ อุ้ยมันต้องใช้เล็บจิกนิดนึงพี่โก
ๆใช่มันจะต้องขาด
นี่คือขาดเหมือนไอตัวเจลของ LL เลยอะ
ใช่เขาก็คงใช้เทคนิคเดียวกันแหละ
อ่ะ ฟึบแต่พี่ไว้จะไม่ดึงให้หมดนะ
เพราะเดี๋ยวมันจะปิดไม่ได้
ใช่อุ้ย
เราได้เนื้ออะไรนะอย่างเนี้ย
ครันชี่ใช่ไหม
ครันชี่
ว้าย อ้าวอันนี้คือข้าวพอง
ข้าวพองรสอะไรเนี่ยสีเนี้ยข้าวโพดเหรอ
<laughs> ข้าวพองรสใบเตย <laughs> ว้าวออกมาแล้วครับน้องๆนี่ ว้าวเฮ้ยพี่โก
ครับ
เนื้อสลามดีมากอ่ะ
จับกันดีมากไม่ติดมือเลย
ใช่ไม่ติดมือเลย คือปกติเราจะกดเราจะได้ยินเสียงใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ตัวนี้เขาเป็น crunch เนาะเขาก็จะแบบว่ามีตัวข้าวพองหรือว่าตัวเม็ดโฟมอยู่นะครับ แต่คือแบบบีบฟินมากอ่ะ เนี่ย แล้วเราก็จะได้ยินเสียงแบบว่า
ไอเม็ดคันช์
ใช่เม็ด crunch นะเม็ดข้าวพองของเรานะ
เบามากเลยอ่ะพี่ไบร์ท่
ใช
เหมือนอะไรเลยไหมตอนเนี้ย
อะไร
เหมือนพองอ่ะ
อะไรพอง
พองลา
พองลาคืออะไรอ่ะ
ขนมภาคใต้อ่ะพองอ่ะรู้จักไหม
ไม่รู้จักใครรู้จักพองขนมพองบ้างอ่ะมาดูฟับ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 เอ๊ะ ประมาณนี้อ่ะลืมเลยอีกอันนึงอ่ะพี่โก
ลืมอะไร
นี่ไง อันนี้ก็คือตัว figure ที่เขาจะให้เราลุ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมีความมีเขาอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้สิ
นี่ไง อ๋อ
หรือมันคือหาง
หางเหรอ อันนั้นแกะดูเลยนะ
ได้ครับ
ฉีกเลยนะ
ฉีกเลย
1 2 3เฮ้ย ว้าย น้องๆครับ คือก่อนหน้านี้พี่ไบค์กับพี่โกเนี่ยแอบไปดูรีวิวใน YouTube มานะฮะ
ไม่ใช่ ไปดูใบ checklist
ไปดูใบ checklist แล้วเราก็ เจอกับ ตัวนี้ซึ่งเราเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่นั้นเป็นเกมดิจิมอนนะฮะและพี่ไบค์เนี่ยชอบตัวโลเซมอนมากๆเลยนะฮะนี่ตามนี้เลยโลเซมอนคือเป็นตัวละครที่ชอบมากแล้วก็สวยมากแล้วพี่ไบค์คิดว่าเอ้ยตัวนี้มันเหมือนมากเลยแล้วก็ได้ตัวนี้ดูเลยไหม
ดูเลยไหม
ดูเลยนะ1 2 3นี่
ครับ
ว้าว สวยไหมพี่โก
สวย
คือเขาจะมีแบบขนตาวิ้งวิ้งเลยเนาะ
ใช่ขนตา
คือตาสวยมากอะ
ตัวตาเหมือนเป็นแบบอะคริลิกเป็นอะไรนะเป็นตาแก้ว
เหมือนเป็นตาแก้ว ใช่เหมือนเป็นตาแก้วนะครับมีเขายูนิคอร์นสีทองนะครับตัวดอกไม้เนี่ยจะเป็นดอกกุหลาบเนาะสีแดงแล้วก็ตัวจะเป็นสีเขียวนะครับเป็นเถาวัลย์คือชอบขนตามากดูดิ
เถาวัลย์ ขนตาจริงเวอร์
ใช่ขนตาจริงเวอร์นะครับแล้วก็ว้าว มีความแน่นหนาด้วยกรีดอายไลเนอร์มาด้วยนะอยากแกะอีกเลยอะแต่ตาสวยมากและจะบอกว่าเขาเอามาเล่นกับตัวสไลม์ได้ใช่ไหมเป็นแบบเหมือนแบบพงหญ้าอย่างเงี้ยขึ้นมา
ใช่ถ้าเป็นสลามเนื้อน้ำอ่ะบางคนก็จะพามาเล่นแบบเป็นสระว่ายน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อนี่ไงดูดิ มันเป็นแบบเป็นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สวย ใช
สวยไหม่ โอ้แล้วคือแบบเนื้อสไลม์ดีมากเลยนะเดี๋ยวนะ
ไม่ติดมืออ่ะ
เราจะทำเป็นฉาก
ชอบความที่ไม่ติดมือ
ใช่เราจะทำเป็นฉาก ดูสิว่าเราจะทำได้ไหม นี่ไง นี่ไง โอ้ โอ้ยพี่โก
เป็นแท่นวาง
พี่ไบนึกออกแล้ว
ครับ
คือตัวเนี้ยเหมือนกับเป็นพวก designer toy อะ
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่ารายละเอียดของเขาดีมากๆเลย
ใช่
designer toy ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนเป็น art toy ที่แบบว่ามีแบบ
คนออกแบบกันเองแล้วพาไปทำมาขาย
ใช่นะครับ เป็นพวกศิลปินหรือว่าเป็นพวกนัก ออกแบบหรือว่าเป็นแบบว่านักวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามาทำเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า ยกตัวอย่างง่ายๆที่เราเห็นกันบ่อย
มาโตกิโด
ใช
นะฮะหรือว่าตัวคีที่ไม่เคยรีวิวที่เป็นตัวยูนิคอร์นเล็กๆอ่ะ
่ เป็นคนเด็กนอนหลับ
คือตัวเล็กๆใช่ซึ่งแบบตัวนั้นน่ะราคาแบบแพงมากเลยนะ500-600บางตัวแบบเจอตัวหายากๆก็เป็นพันก็มี อ๋อแต่อันนี้คือแบบดีงามมากแต่ยังไม่บอกราคานะฮะ
อืม เพราะเราก็ยังไม่รู้
ใช่ <laughs> แต่คิดว่าราคาไม่แพงนะ
ขอสัมผัสบ้าง
ได้เลย
ว่างานเป็นไง วิงานดี น้ำหนักดี คอหมุนได้ไหมอะลองจับดูสิคอหมุนได้ไหม
เดี๋ยวเราลองดู คอมว้าวไม่ใช่คอหมุนได้ อันนี้หมุนได้ด้วย นี่ไง
มันคืออะไรแผงคอเหรอ
แผงคอแผงคออุ้ยหมุนได้หมดเลย อ้าวถอดได้ด้วยอุ้ย
ถอดได้ด้วย
พี่ไม่มีความคิดดีๆแล้วแหละ
ว่า
สาวน้อยในตะกร้ามาแล้วนะฮะน้องของใครนะคนเนี้ย
flower
Flower Shy ใช่ไหม ชึบเท่ากันไหม ประมาณเดียวกัน
ใกล้ๆกัน เฮ้ยเฮ้ยจะเกิดการฟิวชั่นเกิดขึ้น
ไม่ได้อ่ะ
ใหญ่กว่าเหรอ
ใช่
แต่ว่าสีผิวมันก็จะไม่เนียนไง
สวัสดีค่ะ
น้อง flower
ตลกอ่ะดูนี่
อันนี้ถ้าเป็นดิจิมอนจะเป็นอะไรรู้ไหม
ฟาเวอร์มอน
Flower <laughs> ไม่ใช่
อะไร
อันนี้ดิจิโวนเปลี่ยนร่างขั้นสุดยอด
อ๋อนี่ไงน่ารักมาเดี๋ยวมาลองอีกตัวหนึ่งสวัสดีค่ะก็ฟาเวอร์ไง
Flower จริงๆ
น้องฟาเวอร์ไง
<laughs>
สวัสดีค่ะหนูสวยไหมคะพี่ น่ารักไหมคะ เล่นอะไรเนี่ย โอ้แต่ว่าน่ารักดีนะกลับสภาพเดิมแล้ว และพี่จะบอกว่าตัวเนี้ยคือพี่ไบค์ไปซับ glitter มาพี่โกเป็นไง
ฟิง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 
วิงไปอีก <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูใบ checklist กันนะครับ นี่ ว้าว ว้ายใบใหญ่มาก oh my gosh อ๋อเพราะเขาบอก
ใบใหญ่ก็เท่ากับว่า <laughs> เราต้องเก็บเยอะ
ใช่ นี่มีแก๊ง Sky Book Sky Bulldoze <laughs> โอ้ยเป็นพวกก้อนเมฆ เป็นพวกไฟ
เป็นน่าจะเป็นพวกแบบว่าอะไรนะธาตุต่างๆเหรอ
ใช่ ซึ่งเขาก็จะมีบอกด้วยเนี่ยว่ามี Ultra Rare Popular มีอะไรแบบนี้พี่โกส
ครับ
นี่อันนี้ Super Ultra Rare มี Ultra Rare มี Rare แล้วก็มี Regular
ก็คือ regular คือพวกธรรมดา
ใช่นะครับ อยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้อ่ะอุ้ยตัวนี้สวยมาก
นี่ไงตัวนี้ เออตัวนี้น่ารัก ตัวนี้เป็นนกฟินิกซ์ไฟป่ะ
ใช่ ตัวนี้เป็น Super Ultra Rare หายากสุดเลยตัวเนี้ย
สังเกตนะว่าทุกตัวจะเป็นมีเขายูนิคอร์นนะ
ใช่นะครับ
ตัวนี้เหมือนอ้วกออกมาด้วยนะตอนเนี้ย
ใช่ตัวนี้เป็น Ultra Rare
เป็น ultra
ทำไมตัวที่เราอยากได้ชอบเป็นแบบนี้
อันนี้แค่ super rare
ใช่ ไม่อันนี้คือสุดยอดเลย
ไหนไปดูสิ ก็ super ultra rare
ใช่นะครับ นี่ไหนว้าย
อันนี้
อันนี้มังกร
อยู่ใน section อะไรเนี่ย
อันนี้เป็น Junk Foodie นะครับ
Junk Foodie Doodie
ดูดี้ด้วยนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง
นี่ลิง
เป็นสัตว์ไงแบบแพนด้า
ลิงมีลิงสองสี
ลิงใช่นะครับ อันนี้เป็นแกะนะครับว้ายนางเงือก เป็นแมวนางเงือกนะครับมีสองสีอุ๊ยอยากได้สีดำอ่ะ
มีสองสี อันนี้อะไรอะ Under the
Under the Pacific Pacific
Pacific อันนี้
เป็นแอนเธออะไรอะแอนอะไรอะ
แอน มันแบบมันน่าจะย่อมเอ้ยมันน่าจะอะไรนะ
แอนทริส
ผันมาจากพวกแอนตาร์กติกาอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะใช่นะฮะ น่ารักมากเลยอ่ะ
มีหน้าหลังต่อ
มีหน้าหลัง โอ้ยแก๊งนี้สวยมาก แก๊งนี้คืออะไรพี่โก
บูกี้พูฟ
Boogie Poofs นะฮะ
อยากได้ตัวนี้
อยากได้คนนี้เหมือนกันแต่
เหมือนเป็นแมวสีรุ้งอ่ะ
คนนี้เป็น rare
อ๋อ
คนนี้เป็น rare นะครับ แล้วก็คนนี้ อุ้ยคนนี้ก็สวยนะเนี่ยอันนี้เป็น
อันนี้ super ultra rare ไง
cosmic เป็นพวกไอ้นี้ไง พระอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว นี่เป็น ultra rare และก็
หน้าดวงจันทร์นี่เหมือนกวนๆอ่ะ
ใช่ อุ้ยน่ารักอยู่นะ
อันนี้ไงเห็นไหมคายแบบสายรุ้งออกมามันก็จะเป็นพวก ultra rare เอ้ย super ultra rare
อ๋อ super ultra rare นะครับ อุ้ยอันนี้พี่โก
Doody of the Forest
Duty of the Forest ก็คือแก๊งที่เบได้นั่นเองนะครับอู้ดอกไม้มันมีสอ่งสี
ใช
สีเหลืองสีแดงแต่พี่ไบชอบสีแดงมากกว่านะครับ แล้วก็มีน้องหมี แล้วก็มีพืชๆเนาะ อุ้ยกบ
กบ
อยากได้เจ้าชายกบ เจ้าชายกบเป็นอะไรอ่ะพี่โก เป็น ultra rare
ใส่มงกุฎด้วย
ใช่ เป็น ultra rare นะครับอุ้ยแต่ว่าตัวนี้ที่พี่อยากได้อ่ะเขาเป็น rare เฉยๆพี่โก
ครับ
ไม่ใช่ ultra rare
ไม่แต่ทีเนี้ยจากที่เราดูอ่ะ สมมุตินะอันนี้คาดการณ์นะ
อ่า
เกี่ยวไหมว่าเป็นสลามสีอะไร
อ๋อจริงด้วย
มันมาจากกล่องสีอะไรถึงจะได้ลุ้น
ใช่เหรอโอ้ยจริงด้วยจริง้ด้วย
ไม่รู และนี่คืออะไรอ่ะสับปะรด นี่คืออะไรอ่ะฟักทองเหรอ
ฟักทอง อันนี้ไม่รู้แล้วอ่ะมาดูของพี่ไบค์สิ
มันคืออะไร
ของพี่ไบค์เนี่ยคือเป็นสีเขียวถูกไหม
อ่าฮะ
อ่าฮะ หรือไม่พี่ไบค์ว่าข้างนอกอ่ะไม่เกี่ยวล่ะ พี่ไบค์ว่าน่าจะเกี่ยวกับว่าสลามข้างในอ่ะคือเป็นสีเขียว
อ่าฮะ
แล้วก็
และอันนี้
อันนี้ก็คือเหมือนเป็น crunch ไหมหรือไม่เกี่ยวมันเป็นมัชเมลโล่อะแต่ว่าเนื้ออันนี้มันก็ไม่ใช่เนื้อมัชเมลโล่นะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่เพราะว่าทุกตัวจากที่การดูมันไม่ได้มีซ้ำกันนะ
แล้วมันมีให้ติ๊กด้วยนะคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะช่างมัน
อ๋อ
เดี๋ยวแกะอันต่อไปจะเริ่มรู้กันเอง
ใช่นะคะเดี๋ยวจะเริ่มเซียนตอนนี้ยังไม่เซียนนะคะน้องๆแต่ว่าเรียกได้ว่าหน้านี่ยังเล่นไม่หยุดมือเลย <laughs> อยากแกะอีกมากๆเลยเอาเป็นว่าใครอยากดูนะคะพี่ไว้แกะตัว Poopsie Slime นะคะในรุ่นอื่นๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยและใครที่อยากจะได้นะเดี๋ยวพี่ไว้จะมีมาบอกเร็วๆนี้นะว่าจะมีวางขายที่ไหนบ้างที่ PonyTHShop ในเพจ Facebook ใน Instagram Central The Mall Robinson Toys R Us โอ้หลายที่เอาไว้เดี๋ยวอะไรลงแล้วเดี๋ยวพี่บอกแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็อดใจรอกันไปหน่อยนะพี่โกเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไอด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วใครยังทำการบ้านไม่เสร็จรีบทำกันเลยนะครับน้องๆหรือว่าใครที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนที่จะเรียนกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยต้องเรียนเก่งขึ้นแน่ๆเลยวันนี้พี่เบคขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเล่นเสร็จแล้วเก็บด้วยนะครับน้องๆคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ว่านะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เต็มแล้วไหมอ่ะ
ก็วางได้นิดหน่อยข้างบนอ่ะวางข้างๆแคนซัส
วางได้วางได้วางได้นี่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  จิ๊บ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 โอเคไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Pop-up Store มีประโยชน์มากๆ
ใช่ค่ะ อ๋อนี่หล่นมาค่ะจริงๆนางวางไว้ตรงนี้ค่ะ
อ้าวเหรอไม่ใช่มันไม่ได้หล่นพี่ไบร์ท
ถึงว่าทำไม
เมื่อกี้พี่ไบร์ทหยิบมา
อ๋อจริง
เมื่อกี้พี่ไบร์ทหยิบมาบอกว่ามันคือยี่ห้อเดียวกันกับ
กับลูกสาวของเราเอง
ใช่
โอเค มั่วเองไปแล้วครับ